กราบเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดหน้ากากเพราะมีชิวอันนี้ ป้องกันไว้แล้วนะครับ แล้วก็อยู่คนเดียวด้วยตรงนี้ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 7 มิถุนายนผมก็ได้ไปเปิดวาระแห่งชาติในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ ที่สถานีกลางบางซื่อซึ่งก็เป็นจุดฉีดวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ พร้อมที่จะรองรับการระดมการฉีดวัคซีนนับหมื่นคนต่อวันนะครับ และมีไปตรวจเยี่ยมที่จุดฉีดวัคซีนสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่อาคารกีฬาเวทดินแดงเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันคิกออฟการระดมฉีดวัคซีนทั่วประเทศ เพราะเราได้รับวัคซีนเพิ่มมานะครับยอดรวมเฉพาะการฉีดเมื่อวานนี้มากกว่า 400,000 โดสทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัด ฉีดด้วยกันทั้งหมดนะครับยอดสะสมวันนี้ทั้งหมดมากกว่า 4.6 ล้านโดสแล้วนะครับแบ่งเป็นผู้ได้รับฉีดเข็มแรกแล้ว 3.2 ล้านคน และมีผู้ฉีดครบ 2 เข็ม 1.4 ล้านคนนะครับ แต่ฐานะที่ผมเป็นผู้อำนวยการสบคผมได้มอบหมาย หลักการนโยบายในการกระจายวัคซีนนะครับเพื่อให้เกิดความเท่าเทียม และมีประสิทธิภาพในการควบคุมโรคให้มากที่สุดนะครับโดยการหารือกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงสาธารณสุขนะครับในทุกกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเป็นหลักในเรื่องของการให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับ หลักการก็คือ 1 ทุกจังหวัดจะต้องได้รับวัคซีนเพื่อให้เริ่มต้นได้พร้อมกันจะต้องไม่มีจังหวัดใดถูกทอดทิ้งนะครับ 2 จำนวนวัคซีนที่รับการจัดสรรมันจะต้องพิจารณาจากเงื่อนไขที่สำคัญก็คือจำนวนประชากรอายุจำนวนผู้ติดเชื้อกลุ่มเสี่ยงอาชีพและการที่กำหนดเป็นพื้นที่เฉพาะนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดมากน้อยแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือพื้นที่ท่องเที่ยวหรือพื้นที่เศรษฐกิจ โดยแต่ละจังหวัดที่รับวัคซีนไปนะครับจะเป็นผู้กำหนดการจัดสรรวัคซีนให้แก่โรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดเองนะครับตามสถานที่ต่างๆที่ได้มีการเปิดเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนในปัจจุบันนะครับ 3 ทุกคนที่จองคิวไว้แล้วก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะครับพยายามที่จะยึดวันจองไว้เดิมให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่สามารถกระทำได้ ทั้งนี้ก็เนื่องจากสถานการณ์มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับทั้งนี้ผมต้องขออภัยหากมีพี่น้องชนท่านใดอาจจะยังไม่ได้รับความสะดวกมากนักหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมก็ขอเน้นย้ำในหลักการไปแล้วจะดำเนินการแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบให้เร็วที่สุดนะครับ ข้อจำกัดสำคัญอีกประการหนึ่งที่เราจำเป็นต้องปรับแก้ก็คือในเรื่องของการจัดส่งวัคซีนนั้นเรา ทุกคนน่าจะทราบดีนะครับ ไม่ได้มาครั้งเดียวทั้งหมดตามสัญญาแต่จะมีการทยอยจัดส่งไปรอบๆนะครับเราก็จะถือหลักการจัดส่งให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็พิจารณาเป็นรายเดือนไปที่เรามีวัคซีน จริงๆอยู่ในมือแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ เพราะนั้นมันก็อาจจะเกิดข้อจำกัดในการบริหารจัดการอยู่บ้างนะครับระยะแรกซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมาชี้แจงและทำความเข้าใจกับทางวัดต่างๆให้ทราบถึงหลักเกณฑ์การกระจายวัคซีนและข้อจำกัดในการได้รับการจัดสรรวัคซีนให้สอดคล้องกับยอดผู้ลงทะเบียนในระบบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็เราบริหารเดือนมิถุนายนนะครับเรามีวัคซีนอยู่ในมือแล้วเท่าไหร่เราก็กระจายไปให้มากที่สุดนะครับและถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเราก็จะกระจายเพิ่มเติมให้ท่านอีกนะครับถ้าเราได้มาระยะเวลาในแต่ละเดือนแต่ละเดือนในส่วนของวัคซีนยี่ห้ออื่นมาด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามด้วยความพยายามของรัฐบาลนะครับโดยกระทรวงสาธารณสุขก็จะหาวัคซีนมาเพิ่มเติมให้มากที่สุด นะครับเราไม่ได้รอวัคซีนที่เราทำสัญญาไว้แล้วเท่านั้น นะทำให้ผมเชื่อว่าในเดือนต่อๆไป เราน่าจะมีวัคซีนมามากขึ้นเรื่อยๆจนแต่ละจังหวัดแต่ละจุดฉีดวัคซีนสามารถจะบริหารจัดการได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับและไม่ต้องการให้มีประชาชนคนใดที่จองแล้วต้องถูกเลื่อนคิวอีกนะครับอันนี้เป็นเหตุผลหลัก และความจำเป็นที่กราบเรียนให้ทราบด้วยนะครับ และเป้าหมาย100 ล้านโดสของเรานั้นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราตั้งเป้าหมายไว้อย่างนั้นมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในวันนี้เราได้มีการทำสัญญากับแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์แล้วจำนวน 61 ล้านโดสนะครับซึ่งก็ทยอยส่งมาเช่นเดียวกันและมีสัญญากับชิโนแวค 6 ล้านโดสนะครับมีแผนจะจัดซื้อเพิ่มอีก 8 ล้านโดส แล้วเราก็คาดว่านะครับจะมีการสามารถทำสัญญากับไฟเซอร์ และจอห์นสันแอนด์จอห์นสันรวมแล้วมากกว่าประมาณ 25 ล้านโดสนะครับแล้วก็ยังจะมีวัคซีนจำนวนหนึ่งที่เราได้รับมาจากการเจรจาทางความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆนะครับและในปีหน้าเราก็คาดว่าจะมีวัคซีนที่ผลิตโดยคนไทยเองอีกด้วยและจากการวิจัยและพัฒนาของเรานะครับ อันนี้ก็ใช้ควบคู่ไปประกอบไปกับในส่วนของ แพทย์แผนไทยด้วยนะครับในส่วนของสมุนไพรต่างๆนะเพื่อจะใช้ประกอบกันนะครับมีการพัฒนาไปสู่การผลิตให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อจะมีรายได้ มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่การเพาะปลูกพืชมาปลูกพืชสมุนไพรบ้างก็จะช่วยเพิ่มอาชีพรายได้ให้กับเกษตรกรที่ทำการเกษตรไม่ได้ผลนะครับในเรื่องของการทำข้าวอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็ อยู่ในแผนงาน ในการขับเคลื่อนของเราต่อไป นอกจากนี้เมื่อวานนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นโครงการจับคู่กู้เงินนะครับซึ่งเป็นผลมาจากมติครม.ในการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารและภัตตาคาร ที่มีอยู่กว่า 120,000 แห่งทั่วประเทศนะครับเพื่อให้เข้าถึงมาตรการสินเชื่อฟื้นฟู ซอฟท์โลนนะครับที่ดำเนินการผ่านสถาบันการเงินได้ร่วมมือกับสถาบันบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมบสย.นะครับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME Bank ธนาคารกรุงไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.ธนาคารออมสินในการปล่อยเงินกู้เป็นกรณีพิเศษเช่นดอกเบี้ยต่ำเงื่อนไขพิเศษปลอดหลักทรัพย์ในบางกรณีนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อจะช่วยให้ร้านอาหารต่างๆ ได้ช่วยได้จริงนะครับในทางปฏิบัติเพื่อให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ โดยไม่ต้องปิดกิจการหรือปลดลูกจ้างอันนี้ต้องขอขอบคุณกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการคลังในการดำเนินการโครงการนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลต่างๆที่เป็นข่าวในปัจจุบันผมก็ให้ทางกระทรวงการคลังได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ การกดปุ่มยอมรับไม่ยอมรับอะไรขอไปดูด้วยแล้วกันนะก็ขอให้รอบคอบนิดนึงนะครับ สำหรับในการประชุมครม.ในวันนี้ก็มีเรื่องพิจารณาที่สำคัญก็คือการอนุมัติเงินกู้ตามพรก.เงินกู้เพื่อเป็นการค่าใช้จ่ายในสำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์ สำหรับใช้ในการให้บริการตรวจคัดกรองดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดนะครับเช่นชุดตรวจโควิดแบบพกพาเครื่องวัดปริมาณออกซิเจนในเลือดเครื่องช่วยหายใจรถพยาบาลอุปกรณ์ช่วยชีวิตขั้นสูงนะครับก็มีการอนุมัติมาเป็นระยะระยะนะครับก็นับเป็นมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้อยู่หัวได้ทรงพระราชทาน สิ่งอุปกรณ์หลายๆอย่างด้วยกันในปัจจุบันนะครับในขณะนี้ด้วย แล้วก็มีภาคธุรกิจเอกชนก็ช่วยกันบริจาคมาด้วยนะครับรัฐบาลก็ใช้งบประมาณที่มีอยู่อย่าง มีประสิทธิภาพนะให้เกิดผลให้มากที่สุดนะครับ ปัจจุบันสถานการณ์เงินกู้1ล้านล้านบาทได้มีการวัดไปแล้วนะครับ 984,000 ล้านบาทจนถึงวันนี้นะครับเบิกจ่ายไปแล้ว 73% แล้วยังคงเหลือเงินกู้อีกประมาณ 15,000 ล้านบาทนะครับซึ่งจำเป็นต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อสำรองสำหรับในเรื่องของการลดค่าน้ำค่าไฟให้กับประชาชนต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนั้นวันนี้จากสถานการณ์โควิดครม.ก็ยังมีมติเห็นชอบให้มีการจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจจำนวน 10,000 อัตรานะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 รวมวงเงินกว่า 2,200 ล้านบาท โดยจะเปิดรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่จบใหม่นะครับจัดสรรอัตราในหน่วยงานราชการ ที่มีภารกิจสำคัญและเร่งด่วนทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะในส่วนภูมิภาคซึ่งจะได้รับค่าตอบแทน 18,000 บาทต่อเดือน มีสัญญาการจ้างงานไม่เกิน1ปีและได้รับสิทธิประโยชน์เทียบเท่าพนักงานราชการปกติ รวมทั้งเงินประกันสังคมด้วยอันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่ง ที่รัฐบาลมันจะช่วยเหลือประชาชนนะครับที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 เป็น เรียกว่าเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจนะครับ นอกจากนั้นครม.ได้รับทราบข้อเสนอมาจากที่ประชุมของศบค ขีดจุดสบสสถานการณ์ คณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับที่ผ่านมาคือการเตรียมการเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติของ10จังหวัดนำร่อง ในไตรมาส 3 และไตรมาส 4 ของปี 564 นะครับเราเริ่มจากแซนด์บ็อกซ์ที่ภูเก็ตก่อนนะครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพื่อจะเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่รับวัคซีนครบแล้ว2โดสนะครับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไป วันนี้จากสถานการณ์ในปัจจุบันถึงวันนี้นะครับภูเก็ตมีผู้ได้รับวัคซีนอย่างน้อย1เข็มแล้วประมาณ 400,000 คนมากกว่า 60% ของประชากรนะครับโดยจะมีการคัดกรองติดตามตัวนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวดนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา ต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีนที่ฉีดครบโดสอย่างน้อย 14 วันก่อนการเดินทาง และใบอนุญาตเข้าประเทศอย่างถูกต้อง มีการตรวจโรคระหว่างช่วงการพักอาศัยในพื้นที่ โดยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นั้นจะเป็นการประเมินผลและนำไปเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นอีกด้วยในระยะต่อไปนะครับ โดยคณะรัฐมนตรีก็ได้รับทราบนโยบายนี้โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะนำไปปรับปรุงรายละเอียดให้เกิดความเหมาะสมภายใต้ความสมดุลทางด้านความปลอดภัยด้านสาธารณสุขและการฟื้นฟูเศรษฐกิจไปด้วย นะครับก่อนจะได้นำเข้าสู่การพิจารณาของศบคชุดใหญ่และกลับมาให้ครม.พิจารณาอนุมัติรายละเอียดที่ปรับแก้ไขต่อไปนะครับ หลายเรื่องวันนี้ก็ได้มีการหารือผมก็เป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ว่าทำยังไงจะทำให้ หลุดพ้นจากความยากจนให้ได้โดยเร็วที่สุดผมก็ได้สั่งการมอบนโยบายไปแล้ว ว่าเราจำเป็นต้องเร่งรัดในการดำเนินการในหลายๆกิจกรรมของเราในช่วง1ปีนะที่ยังเหลืออยู่ในรัฐบาลปัจจุบันนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำอะไรที่มันจะเกิดผลสำเร็จส่งต่อไปในวันข้างหน้ากับรัฐบาลต่อๆไปนะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติของเราตามแผนงาน1ปีแล้วก็แผนงานระยะปานกลางคือ3ปี นะแล้วก็ยุทธศาสตร์ก็5ปีนะครับอันนั้นก็คือความต่อเนื่องและสอดคล้องก็สุดแล้วแต่ว่ารัฐบาลใดที่จะรับผิดชอบต่อไปก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่ต่อเนื่องนะมันก็ทำไม่ได้นะผมไม่ได้ขัดข้องเรื่องแผนงานโครงการเสนอขึ้นมานะครับแต่เราจำเป็นต้องมีการตรวจสอบมีการคัดกรองโดยคณะอนุกรรมการคณะกรรมการหลายระดับด้วยกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการพิจารณาแผนงานโครงการทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องการให้ไป เกิดประโยชน์อะไรกับใครทั้งสิ้นประโยชน์ต้องตกอยู่กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดให้เกิดความทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับ อีกเรื่องที่จะต้องขอความร่วมมือจากพวกเราทุกคนคือเรื่องของการปฏิรูปการศึกษานะครับซึ่งพรบการศึกษาก็นำเข้าพิจารณาไป นะครับก็เสนอเข้าไปพิจารณาในขณะนี้ก็มีการแก้ไขในบางอย่างในสิ่งที่ทางรัฐมนตรีได้ชี้แจงไปแล้ว ปัญหา การศึกษาของไทยก็คงไม่ใช่ล้มเหลวไปทั้งหมดนะครับหลายอย่างมันก็จำเป็นต้องปรับให้ทันยุคทันสมัยตามสถานการณ์โลกสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ภายใต้บริบทของประเทศไทยของคนไทยซึ่งมีความแตกต่างกับหลายประเทศอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการดำเนินการให้เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องทั้งในส่วนของบุคลากรครู หลักสูตรนะครับ แล้วก็ในส่วนขององค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องเรื่องการศึกษาก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับบรรดาสสต่างๆก็ขอความร่วมมือด้วยแล้วกัน นะในการที่พิจารณาพรบดังกล่าว นะแล้วก็ดำเนินการสู่การปฏิรูปการศึกษาให้เราได้ทั้งระบบให้ได้โดยเร็วนะครับ รัฐบาลยืนยันนะครับว่างบประมาณที่มีอยู่จะใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า รัฐบาลเองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการย้ำในที่ประชุมอยู่เสมอมาให้ระมัดระวังการทุจริตนะให้ระวังการ ไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมอะไรก็แล้วแต่นะก็มีคำกล่าวคำพูดมามากมายในขณะนี้ ก็ขอให้เข้าใจว่ารัฐบาลหรือครม.ได้มีหน้าที่ในการอนุมัติหลักการ ในการดำเนินการอนุมัติการใช้จ่ายเงินแต่ในส่วนของขั้นตอนการดำเนินการนั้นเป็นเรื่องของหน่วยงาน คณะกรรมการต่างๆจะต้องรับผิดชอบนะครับ ผมเองก็รับผิดชอบในฐานะที่เป็นหัวหน้า เป็น ฝ่ายบริหารนะครับนะผมก็รับผิดชอบตามลำดับชั้นของผมไปอย่างไรก็ตามผมยืนยันว่าผมจะทำทุกอย่างให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับไม่ละเว้นใครไว้ แม้แต่คนเดียวนะครับพยายามทำให้มากที่สุดนะแล้วก็ทุกจังหวัดด้วย นะไม่ใช่เฉพาะคนรักคนชอบเลยไม่ใช่ผมไม่ได้ทำงานมาแบบนั้นนะครับก็จะเห็นว่าหลายอย่างก็มีทั้งเข้าใจไม่เข้าใจผมก็ไปโกรธเคืองกับใครไม่ได้นะก็ขอให้ ระมัดระวังความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นทำให้บ้านเมืองมันไม่มีเสถียรภาพและทำให้การทำงานต่างๆมันเป็นไปไม่ได้นะครับแผนงานโครงการต่างๆเดินหน้าต่อไปไม่ได้ก็ขอให้รับฟังคำชี้แจงอันเป็นประโยชน์เป็นข้อเท็จจริง นะครับให้ได้ด้วยในการพิจารณาในเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆในชั้นกรรมาธิการนะครับแล้วยืนยันว่าถ้าหากว่ามีงบประมาณอะไรที่ มีการแปรยติมาแล้วผมก็จะ นำมาดำเนินการในการบริหารให้เพิ่มมากขึ้นในส่วนของหน่วยงานที่ ลดน้อยลง นะฮะตามความจำเป็นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายบริหารจะต้องรับผิดชอบต่อไปในอนาคตด้วยนะครับขอความร่วมมือของทุกท่านเท่านั้นเองนะครับขอความร่วมมือเป็นกำลังใจให้กับ ข้าราชการทุกคนที่ทำงานอย่างหนักในการแก้ปัญหาสถานการณ์โควิดนะครับหลายเดือนมาแล้วเป็นปีมาแล้วนะครับบางคณะได้ทำงานทุกวัน24ชั่วโมงมีการประชุมทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับหลายคนก็มีป่วยบ้างมีเป็นไข้บ้างเจ็บป่วยบ้างอะไรบ้างเห็นใจเขานะครับเจ้าหน้าที่ บุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขอสมนะแม้กระทั่งหน่วยงานท้องถิ่นจังหวัดทุกคนนั่นคือพลัง ของคนไทยนะครับในการที่เราชนะไปด้วยกันในเรื่องของโควิดและสถานการณ์เศรษฐกิจที่กำลังมีปัญหาในขณะนี้แต่ก็ยินดีนะครับว่าภาคเศรษฐกิจในภาพรวมภาคก็ยังดีอยู่ในส่วนของการส่งออกนะมีปริมาณการส่งออกมากขึ้นนะครับในปัจจุบันเรื่องสถานการณ์หลายๆประเทศก็เริ่มมีการฟื้นฟูบ้างแล้วในเรื่องของเศรษฐกิจ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของสุขภาพด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็จากการประเมินของ หน่วยงานต่างประเทศก็ประเมินว่าในปี 65 หลายอย่างก็น่าจะดีขึ้นในทุกภูมิภาคของเรา นั้นเราก็ต้องเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้อย่างท้าทายว่าเราจะทำยังไงให้เศรษฐกิจเราเดินหน้าได้วันนี้ก็ต้องหวังพึ่งเศรษฐกิจรอบบ้านนะครับซึ่งมีสถิติสูงขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์ นะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาในขณะนี้ 500,000 กว่าล้านในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมานะครับเราตั้งเป้าไว้ประมาณ100,000 ล้านบาทนะ ปีจุด1 ล้านล้านบาทจากเศรษฐกิจ ชายแดนนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่สถานการณ์รอบประเทศเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ติดตามในสถานการณ์ทุกมิติ อีกการหนึ่งที่เราต้องเข้าใจร่วมกันคือวันนี้มันมีการประชุม อยู่หลายกลุ่มด้วยกันโดยเฉพาะกลุ่มเศรษฐกิจใหญ่ๆไม่ว่าจะ G7 G10 อะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็หลายเวทีโลกด้วยกันอันนี้ก็ได้มีการ อะไรประชุมหารือกันในเรื่องของเศรษฐกิจในอนาคตนะเราก็ต้องเตรียมการให้พร้อมในการรับมือกับพันธสัญญากรณีต่างๆที่มีอยู่เพราะเราอยู่ในห่วงโซ่ของเขาทั้งหมดนะครับในเรื่องของการค้าการลงทุนอะไรต่างๆมีกติกามากมายที่ออกมาเราต้องเตรียมความพร้อมเราต้องเข้มแข็ง นะครับทุกคนจะต้องเข้มแข็งนะต้องอดทนต้องเพิ่มขีดความสามารถตัวเองไปด้วยนะครับให้สอดคล้องกับมาตรการต่างๆที่รัฐได้ออกมาในเวลานี้นะครับเราก็ออกมายิบย่อยไปหมดอะเยอะแยะนะครับบางทีมันก็ดูเหมือนกับว่าไม่สำเร็จสักเรื่องแต่อย่าลืมว่าเราก็มีคนจำนวนมากนะครับที่เดือดร้อนอยู่ในหลายอาชีพหลายรายได้ด้วยกันนะครับเราก็จำเป็นต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของเรานะครับวันนี้ก็ย้ำว่าใน1ปีนี้เราต้องมีผลสำเร็จให้สามารถจับต้องไปรูปธรรมได้ว่าเราแก้ปัญหาได้ไปแล้วบ้าง นะใน1ปีนี้แล้วก็1ปีข้างหน้าจะทำแผนงานอะไรไปไว้ล่วงหน้าเตรียมแผนมาไว้นะครับแผนงานทั้งหมดไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเป็นคนกำหนดลงมาทั้งหมดแผนงานเสนอมาจากข้างล่าง จำนวนหลายหมื่นโครงการนะครับขึ้นมาผ่านอนุกรรมการผ่านกรรมการ นะครับขึ้นมาจนกระทั่งถึงระดับนโยบายบริหารนะครับอันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะทั้งฝ่ายการเมืองทั้งข้าราชการ เราทิ้งกันไม่ได้หรอกครับ นะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบทางราชการทุกกรณี อีกเรื่องนึงที่รัฐบาลพยายามจะแก้ปัญหาอยู่ขณะนี้ก็คือกรณีที่เรื่องของ โรงแรมสถานประกอบการต่างๆนะครับรัฐบาลกำลังหาวิธีการที่จะแก้ปัญหาในกรณีที่ยังมีปัญหาเรื่องการจดทะเบียนต่างๆเหล่านี้นะครับต้องใช้เวลาในการแก้ไขสักนิดหนึ่ง นะเพื่อจะได้เตรียมการในรับการท่องเที่ยวในปีหน้านะครับว่าจะทำยังไงต่อไปเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัญหา กดทับมาเป็นเวลานานแล้วนะครับวันนี้ก็มีการหารือกันตรงนี้เรื่องของหนี้กยศ. เรื่องของหนี้ครูทุกอย่างก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทั้งสิ้นก็ต้องขอเวลานะครับเพราะมันเป็นคนจำนวนมากหนี้จำนวนมากจะบริหารกันได้อย่างไร นะ เพราะเราก็มีงบประมาณจำกัดตรงนี้นะครับทำยังไงเราจะแก้ปัญหานี้ได้ให้มากที่สุดนะครับแล้วทำไงจะไม่เกิดปัญหาอื่นตามมาภายหลังอีกด้วยอันนั้นคือสิ่งที่เราทำงานให้รอบคอบนะครับอย่างไรก็ตามในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็อยู่กับท่านมาหลายปีมาแล้วนะท่านก็คงทราบดีว่า ผมมีความตั้งใจอย่างไรเจตนารมณ์ผมเป็นอย่างไร นะครับก็ขอเพียงความเข้าใจกับท่านนะครับผมไม่เคยบังคับอะไรท่านได้ นะเพราะเป็นเรื่องของประชาชนความต้องการผมก็ฟังทุกคนทุกภาคส่วน เมื่อวานนี้ผมก็คุยกับ สมาคมชาวนามาเราจะพัฒนากันอย่างไรผมก็รับความคิดเห็นของท่านมาแล้วนำสู่การขับเคลื่อนโดยกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าจะทำยังไงให้ชาวนาของเรานี่มีรายได้ที่สูงขึ้นนะครับผมก็รับฟังข้อมูลมาจากหลายๆทางด้วยกันนั่นแหละนะฟังจากคนที่ทำนาเอง นะใช้แรงงานของตัวเองอีกส่วนหนึ่งก็ใช้การจ้างอะไรทั้งหมดเพราะฉะนั้นปัญหาของเราคือการลดต้นทุนการบริหารโดยวิสาหกิจชุมชนให้ครบวงจร นะในเรื่องของ เมล็ดพันธุ์ทางการเกษตรที่มีคุณภาพ นะครับในเรื่องของ ปุ๋ยอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นต้นทุนทั้งสิ้นนะบางคนก็ไม่มีที่ของตัวเองต้องมาเสียค่าเช่าอีกนะเพิ่มเติมมาอีกเป็นจำนวน เป็นพันบาทนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนนั้นมันจะสูงขายข้าวมาก็ได้จำนวนจำกัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาตรฐานเวลาไปส่งโรงสีเขามีการตรวจสอบความชื้นอีกอะไรอีกมันก็คือปัญหาแต่รัฐบาลก็แก้ปัญหาในชั้นต้นด้วยการประกันราคาให้ ในจำนวนที่เราสามารถดำเนินการได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันหน้าถ้าเราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศได้ มันก็จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยไม่ติดกับ ตัวเองนะครับ ติดกับดักตัวเอง นะเราต้องพัฒนาไปด้วยกันนะครับ ก็ผมยืนยัน ในความมุ่งมั่นของผม และคณะรัฐมนตรีของผม ที่ดำเนินการเรื่องเหล่านี้ให้ได้ดีที่สุดนะครับขณะเดียวกันในเรื่องของอะไรที่เป็นปัญหาที่มันทับซ้อนที่มันเป็นยาวนาน ก็ลองดูแล้วกันว่ารัฐบาลหยิบทุกอันมาแก้ไขหรือเปล่า มันจะแก้ได้มากน้อยเพียงใดอย่างไร มันก็หลายอย่างที่มีความเกี่ยวข้องนะครับ เรื่องกฎหมาย เรื่องกฎกระทรวง เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เรื่องกฎหมายที่ไม่ทันสมัย รัฐบาลนี้ก็แก้ได้ทุกอย่าง ขอแต่เพียงความเข้าใจ นะครับ ความร่วมมือ ผมขอท่านเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในกำลังใจที่ส่งมาให้ผม ส่งมาให้ข้าราชการทุกคนโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงสาธารณสุขนะครับบุคลากรทางการแพทย์และทุกคนที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาโควิดผมให้กำลังใจทุกท่านนะครับ จะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ